กฎความสำเร็จของแจ็คหม่าที่คุณต้องรู้ถ้าคุณอยากรวยเร็วๆครับกฎความสำเร็จของแจ๊คหม่าเนี่ยมีหลายข้อมากและวันนี้โอป้ายกตัวอย่างมาเพียงหนึ่งหัวข้อครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเตรียมตัวและเตรียมความพร้อมสำหรับความสำเร็จอยู่เสมอเพราะถ้าเราเตรียมพร้อมโอกาสก็จะมาพร้อมกับการที่เราเตรียมความพร้อมครับเพราะคนที่เตรียมความพร้อมเนี่ยเขาจะรู้สึกคู่ควรอยู่เสมอเมื่อมีโอกาสมาเขาสามารถที่จะ say yes ได้ทันทีกับโอกาสนั้นยกตัวอย่างเช่นโอป้าเนี่ยไลฟ์สดมานะครับตั้งแต่ปี 2018 ใช่ไหมครับแล้วโอป้าก็สอนในเรื่องของการขายออนไลน์มาตลอดทั้งกับแบรนด์ที่โอป้าทำและแบรนด์อื่นๆและมีวันหนึ่งครับมีแบรนด์เจ้าหนึ่งครับเขาถามโอป้าโทรมาตอนประมาณ 4-5 ทุ่มโอป้าอีสานนะรับจ้าง train แบรนด์หรือเปล่า เราจะ train ในอาทิตย์หน้าเนี่ยคุณว่างหรือเปล่ามีคิวว่างไหมแล้วเราอยากให้คุณมา train แน่นอนครับโอป้ายังเป็นมือใหม่นะครับที่ยังแบบไม่ได้ train แบบอะไรมากมายแต่โอป้า train ในแบรนด์ของโอป้าถูกไหมนะครับโอป้าก็เลยบอกว่าโอเค say yes หนูพร้อม train อาทิตย์หน้าเลยตามที่พี่ต้องการ แล้วจะให้ train หัวข้ออะไรบ้างอันเนี้ยพอเขาบอกว่าอยากจะให้ train เรื่องการตลาดออนไลน์เห็นไหมครับโอป้าก็ซ้อมในการสอนหน้าเพจอยู่ละมาตั้งแต่ปี 2018 ในเรื่องของการสอนการขายออนไลน์เนี่ยมันก็ทำให้โอป้ามี skill ไปสอนพอเดือนต่อมาเขาบอกว่าเฮ้ยช่วยสอนในเรื่องการยิง ad ได้ไหมแน่นอนโอป้าฝึกยิง ad มาอยู่แล้วครับทำให้โอป้าที่จะพร้อมสอนเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่พร้อมตอนนั้นเขาก็จ้างคนอื่นถูกปะเฮ้ยเดือนหน้าเนี่ยสอนการปิดการขายได้หรือเปล่าโอเค say yes ได้เลยครับแน่นอนโอป้าฝึกการปิดการขายมามากแล้วถ้าจะเรียกว่าครึ่งชีวิตเลยก็ได้นะครับในตลอด 17-18 ปีที่ผ่านมาทำงานกับบริษัทชั้นนำนะครับในประเทศไทยที่เกี่ยวกับงานขายการตลาดและการวางแผนมาเพราะฉะนั้นเราสามารถ say yes ได้ตลอดการเตรียมพร้อมเนี่ยโอกาสจะยังไม่มายังไม่เป็นไรแต่ให้เราเตรียมไว้ก่อนเช่น วันนี้เราเตรียมพร้อมเช่นฝึกไลฟ์สดฝึกตัดต่อรูปฝึกตัดต่อวิดีโอฝึกการพูดเอาไว้ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยอย่างเช่นวันก่อนเนี่ยโอป้าก็ได้รับนะครับการเป็นเชิญไปเป็นวิทยากรที่โรงเรียนและแน่นอนครับไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนเท่านั้นที่เชิญโอป้าไปหน่วยงานรัฐบาลครับเช่นกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมที่อยู่ในสาขาจังหวัดอุดรเนี่ยก็เชิญโอป้าไปบรรยายเช่นเดียวกันให้กับอาจารย์มากกว่า300คนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับเพราะโอป้าเตรียมพร้อมโอป้านี่ไลฟ์สดเนี่ยหน้าเพจกับทำวิดีโอเนี่ยตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะครับที่เพจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ฝึกพูดทุกๆวันอยู่แล้วพอเวลาโอกาสมาเป็นไงครับ say yes ซึ่งตอนนั้นเขามี choice เลือกว่าเขาจะให้พวกที่แบบเป็นวิทยากรแบบมืออาชีพอยู่แล้วอะกับเราที่เป็นแบบคนทำออนไลน์อะมาพูดให้แรงบันดาลใจเรื่องออนไลน์คุณคิดว่าใครจะพูดได้ดีกว่ากันครับวิทยากรมืออาชีพที่ไม่ได้เล่นในสนามออนไลน์เลยแต่โอป้าอยู่ในสนามออนไลน์จริงๆและแน่นอนครับ หัวหน้าของเขานะครับก็ถามโอป้าว่าทำไมฉันต้องเลือกคุณตอนนี้เรามีวิทยากรที่เป็นแบบนักพูดสร้างแรงบันดาลใจมืออาชีพ มา1คนแล้วก็เป็น choice เลือกระหว่างคุณ ทำไมฉันต้องเลือกคุณลองบอกเหตุผลฉันหน่อยสิ่งที่โอป้าบอกเขาคืออะไรรู้ไหมครับเพราะฉันน่ะ ลงมือทำทุกๆวันจริงๆในโลกออนไลน์ฉันอยู่ในสนามจริงไม่ได้เอาทฤษฎีมาพูดฉันไลฟ์สดจริงทุกวันฉันขายของออนไลน์จริงทุกวันฉันยิง ad จริงๆฉันทำ content marketing จริงและฉันทำคลิปวิดีโอพูดทุกๆวันจริงแน่นอนนักพูดสร้างแรงบันดาลใจไม่ได้ขายออนไลน์เขาเพียงแค่ดูฟังทฤษฎีและพูดและเนี่ยถ้าคุณอยากได้จะทฤษฎีนะคุณไปจ้างเขาแต่ถ้าคุณอยากได้ของจริงที่อยู่ในตลาดออนไลน์จริงอยากได้ความเป็นจริงอ่ะคุณต้องจ้างเราแน่นอนครับเขาเลือกโอป้าโอป้าใช้เวลาพูดเพียงแค่15นาทีเท่านั้นเพราะว่าโอป้าต้องไปขึ้นเครื่องแต่เขาสามารถจ่ายค่าแรงเต็มเท่ากับคนที่พูด1วันครับแน่นอนครับเป็นเพราะว่าเราเตรียมความพร้อมใครในที่นี้ครับที่อยากจะฝึก ให้ตัวเองเก่งขึ้นหรืออยากจะได้รับโอกาสในอนาคตจะต้องฝึกให้มากครับอยากเป็นวิทยากรก็ฝึกพูดให้เยอะครับอยากจะไลฟ์สดเก่งๆก็ต้องฝึกพูดให้เยอะอยากยิง ad เก่งนะครับก็ต้องฝึกทำคอนเทนต์ฝึกเขียนกลยุทธ์ในการยิง ad ให้มากขึ้นนะครับแล้วคุณก็จะเป็นคนที่ได้รับโอกาสครับโอกาสมาพร้อมกับความคู่ควรเรื่องนี้โอป้าการันตีพี่ได้ทุกครั้งที่โอป้าได้โอกาสในการไป train แบรนด์ต่างๆในการเป็นวิทยากรหลายๆแบรนด์นะครับรวมถึงเข้าไป train ในมหาลัยหรือสถานศึกษาเนี่ยมาจากการที่โอป้าทำมากแล้วเขามาเห็นโอป้าในเพจหรือตามช่องทางต่างๆแล้วก็ส่งหนังสือเชิญมาเห็นไหมครับเป็นเพราะว่าเขาเห็นว่าเรามีความพร้อมเราสามารถ say yes โดยที่แบบถ้าเกิดว่าคุณไม่พร้อมอะเรื่องการพูดเฮ้ยมาเป็นวิทยากรให้เราหน่อยอ๋อเดี๋ยวคิวเดือนคิวนี้ยังไม่ว่างจริงๆไม่ใช่ไม่ว่างนะครับยังไม่ได้ฝึกพูดอายกล้องกลัวกล้องเพราะฉะนั้นใครที่ออกมาสร้างตัวตนตอนนี้ให้คิดซะว่าคุณฝึก ถึงแม้ยอดคนดูอาจจะยังไม่ได้เยอะมากยอดแชร์อาจจะยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่คุณคือการฝึกครับทุกครั้งที่คุณพูดขึ้นคุณกำลังเก่งขึ้นวันละ 1% ครับเพราะฉะนั้นให้คุณเต็มใจในการฝึกนี้ซะเพราะฉะนั้นให้พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาครับว่าฉันเต็มใจฝึกตัวเองให้ยอดเยี่ยมฉันเต็มใจฝึกให้ตัวเองยอดเยี่ยมนะครับพิมพ์มาเลยครับฉันเต็มใจฝึกให้ตัวเองยอดเยี่ยมถ้าคุณเต็มใจ โอกาสมันก็จะมาหาคุณในวันที่คุณแทบไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำนะครับวันนี้ผมโอป้าอีสานมาสโกต NLP สวัสดีครับ